ผมนี่เป็นเกาต์มาประมาณปีเศษๆแล้วครับทุกครั้งนี่ถ้าเวลาปวดบวมแดงมานี่นอนไม่ได้แล้วก็ไปซื้อยาตามคลินิกมากินก่อนมันก็เป็นๆหายๆมันหนักสุดก็ลุกไม่ได้ใช้ไม้ค้ำ นั้นไม่รู้ว่าเป็นเกาต์มันจะปวดขึ้นมาตรงข้อนะครับก็นึกว่าเป็นปวดข้อปวดอะไรเนี่ยแล้วก็ไปหาหมอก่อนหมอก็ให้ยามาทานแล้วก็บอกว่าน่าจะเริ่มเป็นเกาต์ก็ตกใจอยู่ว่าเราจะใช้ชีวิตยังไงมันจะลำบากหรือเปล่านะกินอะไรก็ไม่ได้หมอก็ห้ามอย่างนู้นห้ามอย่างนี้กินยาคลินิกก็เอาไม่อยู่ละนอนลำบากให้แฟนไปซื้อไม้พยุงมาคู่หนึ่ง
ตอนนั้น เออ ถึงขนาดเราจะต้องใช้ไม้พยุงแล้ว
ใช่ ใช่ครับโอ้แย่มากเลยครับจะไปทางไหนก็ไม่ได้
ครั้งแรกสั่งมากี่กระปุกคะ
สั่งมากระปุกกันนะครับ
เป็นยังไงคะกระปุกนั้น
เขาให้กิน2 เม็ดก่อนวันพอดีเรากินครบวันเรากินเราก็ไม่ได้สนใจมันกินไปมันก็ใช้ชีวิตเหมือนกับปกติมันก็น่าจะโอเคละเพราะว่าผมเริ่มบวมแต่ไม่เจ็บพี่เขาก็แนะนำบวมนี่ต้องเอาน้ำแข็งประคบเราก็กินด้วยเอาน้ำแข็งประคบด้วย
อ่า
ไม่เกินวันไม่เท้าไม่ใช้ละตอนนี้จะลุกจะนั่งจะนอนก็เดินโดยปกติดีใจมากเลยครับ
อ่า ค่ะ
ดีใจว่าเราถ้าจะมาถูกทางแล้ว
แล้วทุกวันนี้ยังมีการไปพบแพทย์อยู่ไหมคะคุณหมอ
ไม่ไปแล้วครับ
เต็ม10คะแนนให้ร้านยูคอกี่คะแนนดีคะ
ก็ให้10เลยครับเพราะว่า เราดีใจที่สุขภาพเรากลับมาเหมือนเดิมครับ
ทุกคนคะ ตอนนี้ Balance Your Core ปรับโฉมใหม่แต่ดีกว่าเดิมนะคะ เป็น BLBU แล้วนะคะ